เรื่องลูกน้องหน่อยครับ
คนอย่างมึงมีแค่10 คนก็น่าจะดี
ถ้าเกิดดูตรวจทรัพย์สินด้วยบางทีคนเราเนี่ยมันมือไว
เออ ถูกต้อง
นะเดี๋ยวมันก็ซุกนู่นซุกนี่
ต้องงัดแน่ ทำอะไรอ่ะ
ผมจะจับซี่โครงให้มันเข้าที่
อ๋อ เอาละ ยังไงแล้วเราก็หมดหนี้หมดสินกันแล้วคนบ้านเดียวกันไม่มีอะไรปัญหากันเจอหน้าครั้งคาใดก็ทักทายกันได้เหมือนเดิมนะ
เริ่มแล้วต่อกันนะ ครับ เออครับ
นี่จะพาไปเลี้ยงจะพาไปกินโคติไปนะ
โอ้โหโคจิด้วยอยุธยาเลย
ไปแล้วนะแล้วเจอกันเนอะขอบใจมาก
ครับโชคดีนะท่าน หมดแล้วนะหลุดพ้นแล้ว
แล้วผมจะ
ไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินใครแล้ว
ไปหาเงินที่ไหนมา
เฮ้ย
คืนให้กับท่านเจ้าหน้าที่ได้
ไอ้นั่นเดี๋ยวว่ากัน
เอาละครับท่านเศรษฐี
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตังล่วงไปแล้วครับ
มานั่ง
อ่ะ
ไอ้พงเห็นแล้วครับ
เศรษฐีไปไหนอ่ะ
เอ้ยเขากลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
แหมเศรษฐีพอได้เงินแล้วกลับทิ้งกูเลย เจ้าที่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ้ยเจอนะเว้ยแผน
โชคดีโชคดี ไปยืนแอคอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ย มึงมายืนอะไรมึงไม่ไปนั่งกับเขาล่ะเขาบอกเข้าใจเขาดิ
นะ
ไม่ยืนทำอะไร
ก็ยืน นานๆมาทีโชว์ตัว
โชว์ตัวด้วยพระคุณ
อ๋อชวนตัวไปก่อนไปก่อนไปก่อนนะไอ้แผนไปแล้วนะเจอกันเจอ
โชคดีโชคดี
เฮ้ยไอ้ผม
ฮะ
คือว่าง่ายๆตอนนี้มึงก็เป็นไทยแล้วเพื่อนใช่ไหม
ไทยอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นไอ้นิทานบางใครแล้ว
เออ
มึงเจอกูที่ไหนมึงก็ทักได้เลยนะไอ้ผมเป็นเพื่อนกัน
ได้เหรอ เออ
ไปแล้วนะเจอกัน ไอ้ผม
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ห่า
อะไรเนี่ย
กูว่ามันต้องเลี้ยงฉลอง
มันต้องฉลอง
เอาไอ้ห่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
จะ กินแถวๆนี้แหละเพื่อน
หมี่โคราช
ไปกินหมี่โคราชใครก็กินหมี่โคราชกันนั่นกินแปลกๆสิวะ
กินอะไรวะ
แมวสีสว่าง
หาใครเขาแดกมึงแปลกกว่ากูอีกเนี่ย
แดกแมว แดกแมวสิสวัสดิ์ด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวไปเลี้ยงกินเลี้ยงกันเลย แต่ว่าใครเลี้ยง
เดี๋ยวกูเลี้ยง
มึงเลี้ยงกูเหรอมึงมีตังค์ไง
ตารางเขาเพิ่มความตัวให้
เลี้ยงไหวเปล่า
ไหว
มึงเลี้ยงนะ
อ้าวแบด้วยก็ไม่บอก เดี๋ยวไป
ไอ้บอส ไอ้ห่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน เอารถใครไป
นะ
เอารถใครไป
เอารถกูเลย
ใครเติมน้ำมันนะ
กูเติมด้วยเดี๋ยวกูเลี้ยงด้วย
เติมน้ำมันด้วยเลี้ยงด้วยหลายอย่างแบด้วยนะ
ไอ้นี่นี่มัน
ไอ้บอส
อะไรวะ
กูไปนะเพื่อน
ไอ้ทุละเยอะ
ผงมาขอเขาก่อน
เอาละเป็นโอกาสของเจ้าผม
มานั่งนี่ก่อนมาคุยก่อนเสียใจเรื่องแม่ด้วย
ครับก็แม่เสียวัน
นะ
เฮ้ย
นี้เลย
ก็แกไว้ไหนล่ะ
ไม่ทราบ
เอาละครับ
ใส่ไว้ในกระเป๋าไหน
หายไปไหนวะหายไปไหนแล้วแกถึงเวลาเราไม่เห็นอะไรอ้าวแล้วแกเดินไปแกเรียกข้าไหม
อะไร อ้าว
มึงลูกน้องก็ต้องดูให้กูสิ
แกก็ต้องเรียกข้าดิ
ไอ้โธ่
แล้วตังค์เงินเดือนหายหมด
มีตาหรือเปล่า
แกเรามีหูหรือเปล่า
มึงต้องคอยดูให้กู
ข้าไม่อยู่กับแกแล้ว
อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่
กูออกแล้วไปกูไปอยู่แล้ว
เหลือมึง
เรื่องกูกูไปแล้วกู
ไปเลย
ไอ้นั่นไม่รู้ว่าจะเอาตังค์
ไปแล้ว
ไปพ้นหน้าเลย
เก็บไว้ตรงไหนครับ
กูไม่อยู่กับมึงหรอก
เหลือมึงเหรอ
เรื่องของกูกูอยู่กับเพื่อนกูได้ไปกินมาเพื่อน
เฮ้ย อะไรวะคนต้องเยอะต้องแยะไม่โทษโทษกูคนเดียว
โทษอะไรมึง มึงโทษอะไรมึงเป็นอะไร
ขอโทษครับ
อะไรท่าน
เงินผมหาย
กลับมาทำไมเงินหาย
เมื่อครู่นี้เงินผมหาย
เอ้ยไปใส่กระเป๋าแล้วไปลวกที่ไหนหรือเปล่า
ไม่รู้ที่ไหนแล้วผมคิดว่าแถวนี้แหละ
แล้วจะเอายังไงอ่ะ
ในที่นี้ผมสงสัยใครมากที่สุดรู้ไหม
สงสัยใคร
ผมสงสัยไอ้ผมคนแรกเลย
อ้าวเศรษฐีทำไมพูดอย่างนั้นเล่า
ทำไมอ่ะ
โอ้ยอย่ามาดูถูกผม
ทำไม
อ้าวถ้าเกิดคนอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดเก็บเงินเศรษฐีได้เนี่ยแล้วผมจะคืนเหรอ
แม่
ผมจะคืนแน่ๆ
เออคืนสิ
ยังไงผมก็ขออนุญาตค้นตัวมัน
เขาจะค้นตัวเรา
ผมไม่ยอม
ไม่ยอม
เศรษฐีเป็นคนหลายเล่ห์หลายเหลี่ยมถ้าเกิดเศรษฐีเอาของกลางไว้ที่ผมหาว่าผมเป็นคนผิดจับผมเข้าคุกทำยังไง
แล้วเอายังไง
ผมขอค้นตัวเศรษฐีก่อน
ยอมไหม
ผมยอม
เชิญ
ถ้าเกิดเศรษฐีผมเจอในตัวเศรษฐี ผมเตะเศรษฐียันบ้าน
ได้เลย
แต่ถ้าเกิดในตัวเศรษฐีไม่มี ผมยอมเป็นทาสเศรษฐีตลอดชีวิต
อ้าวแน่นอนมา
เอ๊ะมันยังไงกันเงินแค่นี้
ผมบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ให้เขาค้นก่อน
ไว้ข้างไหน
ผมไม่ซีเรียสหรอก
เอาไว้ข้างไหนครับ
เอาข้างนี้
ไหน
ไม่มีครับผม
ขออนุญาตเปิดตูดนะ
เอา
เปิดกระเป๋าสิ
นั่นตูดไม่ใช่กระเป๋า
อันนี้อะไรเนี่ยฟองน้ำล้าง
ฟังนะ ไอ้บ้ามึงจะออกมาไหม
พิกกี้ล้างรถ
แล้วแกไปเผื่อมันอยู่ใต้นี้
กูไม่ดันทรง ไม่มีครับ
หันไปนู้นแกดูฝั่งนู้นด้วยเศรษฐี
ไม่มีแล้วผมเอ้ยอย่าเสียเวลาเลยวะมึงก็
มึงมายืนทำหน้าลิงอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวมึงก็ค้นไม่ดิมึงมาเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ
กูคนมึงจะมามึงไม่ไว้ใจกูซะแล้ว
กูก็ไม่ได้พูดอะไรมึงก็ค้นจะถีไปดิ
มึงก็ดูทางโน้นดูเผื่อไอ้ติวมันเอาไป
มีไหมล่ะ
ดูก่อนผมดู
ไม่มีแล้วผมเชื่อกูเหอะมันเสียเวลากูใส่ไว้ข้างนี้นะและยัดลึกมา
แหม มึงมันกวนส้นตีนซะแล้วอ่ะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับกูมึงก็ค้นไม่ได้
กูก็ค้นมึงดูฝั่งโน้นสิ
เรื่องมากซะด้วย
อะไรกัน
กูเชื่อได้กูไม่พลาดหรอกไอ้ผง
มา
มีมะ
ไม่มีอ่ะ
แล้วไปอยู่ไหน
กูบอกแล้วนะหวานหวานหวานสุขสำราญและในวง หวานหวานหวานสุขสำราญและในวงลำวง
หวานหวานหวานสุขสำราญก็ได้โดนส้นตีน
เอายังไงท่านจะค้นไหม
ค้น เศรษฐีค้น
ต่อไปเป็นตากันผมโกมันบ้าง
ท่านค้นมันบ้าง
เอาไว้ไหน
เชิญ
รับมาเลย ฮะ
ทุกที่
จะได้รู้แล้วรู้รอดไป ไว้นี่กระเป๋าอยู่ไหน
อะไร
กระเป๋ารับอยู่ไหน
กระเป๋ารับอยู่เนี่ย
บอกมา
ข้างหน้านี้เนี่ย
เกินไปไหมอ่ะ โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เศรษฐีจะดึงเท่
เฮ้ยไอ้พัน
ครับ
ตอนที่เขาให้เรามาให้แบงค์ไม่ใช่หรือไง
เป็นแบงค์
แล้วนี่กูเจอเหรียญเลยทั้งสองเหรียญเนี่ย หุ้ยตาย
ฮะ
สู้มือด้วย เฉยเฉย
ครับ
อยู่เฉย สองเลย ลง เพิ่มมา20ลง
อุ้ย
ไอ้นี่เคยตัวซะแล้ว
คือปุย
เฮ้ย ไม่มีอ่ะ แล้วมึงเอาไว้ที่ไหน
อ้าว แล้วยังไงอ่ะ
ก็กูยัดไว้ในกระเป๋าเนี่ย
อ้าวโธ
โอ้โหเจอ่แล้วครับ
มาได้ยังไงอ่ะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเจอก็ดีแล้ว
สงสัยกูเอาไว้ลึก
แกย้ายไปเร็วเดี๋ยวขอให้มาเท่าไหร่
ตาย ตายที่หน้าเขาตายห่า
ให้มา500 500นับก่อนนับก่อน
500 เออครบไหมดูสิ
เจอ เจอแล้วครับ
โธ่ นึกว่าจะขโมยเขา
แล้วไป
100 200 300 400 500 600 700 800 จิบหายเกินมาทั้ง300นะ
เอาละครับโอ้โห ผมเลยผมติดอยู่ด้วยเงินรางวัล เฮ้ยไอ้ห่า
ผม
แล้วไปตอนไหนที่มึงจะไปเลี้ยงกูอะ โอ้โห ร้องไห้เลยครับ เฮ้ย ไปตอนไหนที่จะไปเลี้ยงอะ
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปอะ
ไม่มีตังค์อะ
ยังไงของมึงวะเนี่ย
ยังไงเป็นอะไรร้องไห้อีกแล้ว
เป็นอะไรผม
เมื่อกี้อารมณ์ดีอยู่เลย
เสียแม่ไงเรื่องแม่
อ๋อ
ไม่ต้องร้องหมดหนี้หมดสินแล้วอะ
มาขอบคุณเขาก่อน
หมดตัวเลยแหละ
หมดตัวยังไงล่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะเศรษฐีค่ะ
เอางี้นะบอกตรงๆว่าถูกชะตา ถูกชะตาเลย ลุงเนี่ยก็ไม่มีลูกนะอยู่คนเดียวเอางี้ มีงานทำหรือยัง
ยังไม่มีงานทำเลยครับ
เอ้าไม่มีงานทำไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวลุงเนี่ย รับเองสองคนไว้ชื่ออะไรนะแผนกับอะไรนะ
ผงครับ
รับแผนกับผมไว้เป็นลูกบุญธรรม
แล้ว
ไปอยู่